สวัสดีครับผมต้นฮะที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับวันนี้นะครับเรากันอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับผมได้ทำการเต็มตัวส่งมอบรถลูกค้า 3 คันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันแต่ละคัน ดุดันยังไงสวยแบบไหนยังไง เดี๋ยวพาไปชมครับ อันดับคันแรกนะครับที่เราเจอเห็นกันอยู่นี้ก็สีแบบขาวแบบนี้ตัวนี้คือเจ้า Everest Titanium 4x4 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะครับราคารถคันนี้อยู่ที่ 1,944,000 บาทนะครับอันนี้ลูกค้าทำการตกแต่งจัดแต่งกับ ทางเด็กน้อยเด็กน้อยเลยแนะนำนะครับในส่วนของตัวรถตกแต่งแบบนี้ด้วยชุดแต่งวิกเตอร์ เราไม่ต้องสู้ถึงนะครับว่าชุดแต่งวิกเตอร์มีอะไรบ้างเราให้ดูกันที่ภาพดูครับเป็นไงครับสวยไหมครับ ถ้าสวยแล้วไปดูครับว่าทำไมเขาถึงเลือกแบบนี้ อันดับแรกครับลูกค้าเป็นรถสีขาวนะครับอยากให้มีการตกแต่งที่เป็นตัวสีขาวและสีดำ ดังนั้นกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นตัวสีดำเพื่อเป็นดำด้านแต่มาดูกันชนล่างครับ กันชนล่างนี้จะเป็นของตัววิกเตอร์ถ้าลูกค้าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วจะเห็นกระจังกันชนหน้านี้แต่ดังนั้นเมื่อผมส่งให้ลูกค้าดูลูกค้าบอกชอบนะครับ V2 ลูกค้าบอกไม่ชอบ ดังนั้นผมเลยจัดตัว V1 ให้ครับตัวนี้ก็จะดูให้ไปดูเป็นมิติให้ดูกันชนหน้ามันเต็มนะครับด้านล่างเต็มถ้าเป็นตัวของ V2 มันก็จะเว้าหายไปเหมือนเป็นตัวที่มีการแข็งแต่ตัวนี้ให้ดูข้างล่างแบบว่ามันเหมือนมีลิ้น เห็นไหมครับสวยงามและลงตัวนะครับว่าเป็นตัว 4นะครับโอเคเราไปดูด้านข้างกันครับ และคันที่2นะครับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวลงทุนราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ถูกยังไงครับ ราคานะครับอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ จะเป็นนั้นได้เลยลูกค้าบอกเลยว่าลูกค้าโดนใจชอบใจเพราะว่ามันเป็นรถราคาที่ segment นี้ราคาที่ถูกที่สุด แล้วก็สวยงามด้วยและลงตัวอีกต่างหากดังนั้นเราก็จัดแต่งให้กับลูกค้านะครับบอกเลยว่าครับเป็นคันนี้799จริงๆครับนะฮะและได้ในส่วนของตัวที่เป็นฟิล์มกันภัยชั้น1นะฮะแล้วก็ยังในส่วนของตัวที่เป็นกระจังหน้าที่ FOD อันนี้แถมให้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็มีด้านหลังนะครับยังมี roll bar เหล็กแขนยาวให้อีกด้วย เป็นไงครับ โคตรคุ้มคุ้มสุดๆมาดูครับอันนี้จุดไฮไลท์ครับผมอันนี้ลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับตัวนี้ครับเรามาอยู่กับเจ้าตัว Everest Platinum Everest Platinum นี้ครับผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ 3.0 V6 ตัวนี้ แรงม้าเขาบอกเลยว่าสุดๆจริงๆครับ250แรงม้ากับ600นิวตันเมตรนะครับ แค่นี้ไม่ต้องตกใจครับ นี่ตัวกระจังหน้าใหม่ครับแบบใหม่ใหม่แกะกล่องกิ๊กกักเลยครับ ในส่วนใหม่ยังไงครับในส่วนของตัวนี้ซึ่งเอกลักษณ์ของตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวขีดๆอยู่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้มีเพิ่มเอกลักษณ์ในส่วนของตัวที่เป็นม้า มาครับมาแต่งนะครับ แล้วก็ในตัวไฟหรี่ที่เป็นสีขาว และที่สำคัญที่โดดเด่นนะครับ ลูกค้าจะมองเห็นได้เลยว่าตรงไฟ LED ตรงนี้เห็นไหมครับ มันมีเป็นลูกตายิ้มๆเห็นไหมครับ แค่นี้ครับใหม่แกะกล่องแน่นอน ลูกค้าสนใจ บอกได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เป็นแบบนี้เลยโคตรโดนครับ AKC นะครับ AKC ตัวนี้ดียังไงนะครับก็คือจะคล้ายๆกับตัวของ Victor แต่คราวนี้มีความโดดเด่นของเขานะครับว่ามันเหมือนเป็นกันชนอยู่ 2 ชิ้นตัวนี้กันชนตรงนี้ชิ้นที่ 1 และมีลิ้นหน้าข้างล่างชิ้นที่ 2 เห็นไหมครับ และตรงนี้ในส่วนของตัวนี้เขาก็จะดูเต็มไม่เป็นตัวสีมาก แต่ว่าลูกเป็นแบบ aerodynamic เหมือนเป็นร่องนะครับ ดังนั้นในตัวของตัวนี้จะให้มันดูแบบเต็ม และในชุดนี้นะครับบอกเลยครับว่าชุดใหม่แกะกล่องถ้าลูกค้าสนใจจัดไปเนี่ยบอกเลยว่าหล่อหล่อสุดในซอยแน่นอนนะครับ และตัวนี้ยังไม่พอยังมีในส่วนของตัวที่มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อเขาด้วยนะครับคิ้วล้อตัวนี้ก็ครับจะบอกเลยว่าจะไม่เหมือนกับตัวของ Victor ตัวนี้จะแบบดูแบบโค้งมนนิดๆนะครับ เหมือนชุด wide body ดังนั้นจะไม่ดูโนนหนุกมากๆเกินไปนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวคันนี้ลูกค้ายังขอไปเปลี่ยนล้อนะครับ มีโปรเจกต์เปลี่ยนล้อแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าล้อเดิมจะเป็นล้อขอบ21แต่ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นล้อ Forged Wake Wheel แน่นอนครับผมขนาด 20 อ่ะ นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นรถลูกค้าที่จองในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับคันแรกก็แคมเปญดอกเบี้ย 0.99 คันที่ 2 แคมเปญ ราคาลดเหลือ 799 และนี่แหละครับ Platinum ก็แคมเปญดอกเบี้ย 1.99 แถมมีรถพร้อมส่งมอบให้เลยนะครับ เป็นไงครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจมาดูรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมฟอร์ดและที่พระราม 5หรือติดตามต้นถึงนครฟอร์ดได้ที่ 064-964-5399 นะครับ ถ้ายังไงนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะเสียงไม่ค่อยดีนิดหน่อยเพราะว่าผมไม่สบายยังไงก็อากาศหนาวนะครับต้อนรับปีใหม่นี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับถ้ายังไงผมจะทำคลิปต่อๆไป เพื่อให้ลูกค้านะครับ ได้ดูว่าเราแต่งรถให้ลูกค้าได้ถูกใจแบบไหน ถ้ายังไงคลิปนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ